你好我叫
นี่หาว่าเจ้า
ยาดายุติรักษ์
จอเจ้าดีดีแล้ว
今天我说
ยอดช่างจะฟ้าเชื่อ
星期
星期
โอเค
星期一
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 วันจันทร์
วันจันทร์
นั่งดีๆค่ะยืนดีๆ
星期二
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 วันอังคาร
วันอังคารวู
ต่อไปค่ะ
星期三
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 星期
วันพุธ
三วันพุธ
ดีๆค่ะ
星期四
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 星期
วันพฤหัสบดี
เดือนสัตว์หัด
สบอดี
วดี
ต่อไปค่ะ
星期五星期五
星期五
วันศุกร์
วันศุกร์
เท้าลงค่ะ เท้าลงนั่งดีๆค่ะ นั่งดีๆ
星期六星期六
พูดค่ะ
วันเสาร์
วันเสาร์
สิงชีเลี้ยวสิงชีเลี้ยวก่อน
星期六
สุดท้ายสุด
星期天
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 วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เก่งมาก.